อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Sonoff Switch นะครับ รุ่น Basic นะครับ อันนี้จริงๆ มันเป็นไม่ใช่การรีวิวครั้งแรกเนาะ อันนี้จะเป็นการรีวิว เดือน เมษายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือ สองห้าหกสาม จริงๆที่มันต้องรีวิวหลายๆ ครั้ง เพราะว่าจริงๆ ซอฟต์แวร์มันจะอัปเดต อยู่เรื่อยๆ นะครับ คือการใช้งาน มันก็จะมีฟังก์ชันอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ เจ้าตัวนี้คืออะไรนะครับ Sonoff เอ่อ Basic นะครับ เจ้า Wi-Fi Smart Switch เนี่ย ก็คือเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งที่สามารถสั่งเปิดปิด นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ในโลกที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถสั่งเจ้า ตัว Sonoff เนี่ยให้ทำงานได้นะครับ สเปคมันนะครับก็ เป็น ไฟเข้าก็คือเป็น เอ ซี เนาะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราใช้ได้นะครับ ขาออกก็จะเป็น เอ ซี เหมือนกัน นะครับ กระแสสูงสุดอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ ตัว โหลดนะครับ max load ที่เป็นวัตต์เนี่ยอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ไม่ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ขนาดกำลังพอดีพอดี นะครับ อันนี้คือตัวหน้าตามันนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับ มี ฝาปิดเนาะ มีช่องต่อ Input Output นะครับ ที่ตัวมีปุ่มนะครับ มีปุ่มสำหรับ Reset เปิดปิดนะครับ มีน็อตสำหรับยึด Terminal นะครับ คู่มือนะครับ ไป คิว ซี แล้วก็นี่คู่มือของแอปนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการ ใช้งานกันเลยนะครับ ผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูการติดตั้งก็เดี๋ยวให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์อัจฉริยะนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ ใช้งานกับแอปชื่อว่า eWeLink นะครับ ตัวนี้ นะครับ eWeLink eWeLink สามารถ สั่งให้เจ้า Sonoff เนี่ยเปิดปิดได้อะผมสั่งเปิด เห็นไหมครับ ไฟก็จะเปิด สั่งปิด ไฟก็จะปิด โดยที่เราอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับ ในโลกนี้นะครับที่มีอินเทอร์เน็ต ผมลองปิด Wi-Fi ดู จำลองว่าเราอยู่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ แต่นี้เป็น สี่จี ได้เห็นไหมครับ เราก็ยังจะสามารถสั่งเปิดปิด ผ่านมือถือได้ เพราะว่าเจ้าตัวสวิตช์ตัวเนี้ย เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านเราอยู่ นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันของมันนอกเหนือจากว่าสั่งเปิดปิดได้แล้วเนี่ย มันก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ที่จะขอทดสอบก็คือจะมีฟังก์ชันนะครับ เขาเรียก schedule นะครับ ถ้าเราเข้าไปที่แอปเนี่ย ให้กดคำว่า schedule นะครับ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มเนี่ยก็กดบวกเข้ามา สมมุติผมจำลองนะครับว่าผมต้องการตั้งตัวนี้ให้เป็น timer เปิดปิดไฟตามเวลาที่ต้องการนะครับ ยกตัวอย่าง เราต้องการจะให้ไฟตรงนี้หลอดตัวนี้เปิดทุกสมมุตินะ ทุก ยี่สิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบนาฬิกานะครับ ให้ on เห็นไหมครับ state on นะครับ แล้วก็ repeat นะครับ repeat ก็คือให้เราจะให้มันทำทุกวันหรือเปล่า ถ้าทุกวันก็กด repeat แล้วก็เลือกเอาทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วก็กด save ลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเข้ามาใน schedule ของเราละ ถ้าเราต้องการให้มัน off สมมติ ยี่สิบเอ็ด ให้มัน off นะครับ เหมือนเดิมนะครับ repeat ทุกวัน ให้มัน off ก็เลื่อนเป็น off state เป็น off นะครับ ก็กด save ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น timer ละ แทนที่เราจะต้องไปซื้อ timer นะครับ อย่างสมัยก่อนมาตั้งเวลาเปิดปิด อาจจะเราอาจจะปิดไฟรั้วบ้านอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ตัวเนี้ยแทนได้เลยนะครับ เรายังสามารถสั่งเปิดปิดผ่านมือถือได้อีกด้วยเห็นไหมครับ นอกจากตั้งเวลาแล้วก็เปิดปิดจากนอกบ้านได้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูเวอร์ชันก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ผมทำปัจจุบันเนี่ยเวอร์ชันมันไปอยู่ที่ สามจุดสี่จุดศูนย์ นะครับของตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมาที่อยากให้ดูให้ดูสักสองอันแล้วกันเนาะ ก็คือ power on state นะครับ ก็คือหมายความว่าสมมุติเอ่อเกิดมีการไฟดับเข้าไป input หายไปนะครับ ไฟอาจจะไฟดับหรือว่าใครถอดปลั๊กอะไรของเราเนี่ย แล้วกรณีที่มันไฟกลับมาอุปกรณ์กลับมาใช้งานได้เนี่ย เราจะให้สถานะของตัวเนี้ยเป็น on หรือว่าเป็น off หรือว่าให้ resume ก็คือเหมือนเดิมก่อนที่มันจะหยุดนะครับ ถ้ากด resume เนี่ยแสดงว่าถ้าสมมติก่อนที่ที่ไฟจะดับเนี่ย ตัวนี้ on อยู่ มันก็จะกลับมา on ถ้าตัวนี้ off อยู่ก็จะกลับมา off นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือฟังก์ชันเมนูของฟังก์ชัน InSync นะครับ InSync ก็ถูกออกแบบมาเชื่อเพื่อใช้ในกรณีที่ลูกค้าต้องการเป็นแบบลักษณะสวิตช์ที่เหมือนกดติดปล่อยดับครับ กดปุ๊บแล้วก็แล้วก็ดับ แล้วก็กดอีกทีก็ติดแล้วก็ดับตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ฟังก์ชันนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ เปิดก่อน เปิด InSync เสร็จปุ๊บเลือก InSync duration นะครับ สมมุติผมต้องการแบบเอาไปใช้กับทิกสวิตช์นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องนานมาก เอาสัก ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็ให้มันดับเห็นไหมครับ ต่ำสุดได้ ศูนย์จุดห้า วิ กดโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะ เราออนตรงนี้ก็ได้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมดับไปเลย มันจะทำงานคล้ายๆกดติดปล่อยดับ แต่มันมันก็ไม่ใช่กดติดปล่อยดับซะทีเดียวนะครับ มันก็สามารถเอาไปประยุกต์แทนแทนพวกสวิตช์พวกนั้นได้ ถ้าเราจะปิดนะไม่ใช้ มันก็กดติด แล้วก็ กดอีกทีถึงจะดับเหมือนเดิม นะครับ ก็จริงๆซอฟต์แวร์ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ก็จริงๆทางร้านรีวิวมาหลายอันแล้วก็ เห็นว่ามัน พัฒนามาเปลี่ยนมันค่อนข้างเยอะก็เลยมารีวิวใหม่ นะครับ ก็ถ้า ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ